เมื่อศาลมีคำสั่งเห็นชอบกับคำขอประนอมหนี้แล้วเนี่ยเงินที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์อายัดไว้นับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด กระทั่งวันที่ศาลมีคำสั่งเห็นชอบกับคำขอประนอมหนี้แล้ว เงินดังกล่าวนั้นเนี่ยจะคืนให้กับลูกหนี้ หรือจะนำไปจัดสรรชำระหนี้ให้กับบรรดาเจ้าหนี้อย่างไร เพราะว่าในคำขอประนอมหนี้นั้นเนี่ยก็มีเงื่อนไขที่ลูกหนี้จะผ่อนชำระเป็นรายเดือนหรือเป็นรายงวดให้อยู่แล้ว จะนำเงินพวกนั้นเนี่ยสามารถที่จะมาผ่อน ตามข้อตกลงที่ทางลูกหนี้และเจ้าหนี้เห็นร่วมกันตามคำขอประนอมหนี้ได้หรือไม่ โอ้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่น่าสนใจนะคะผลว่าโดยส่วนตัวแล้วผลเองก็ทำคลิปเกี่ยวกับล้มละลายตั้งแต่กระบวนการถูกฟ้องจนกระทั่งปลดล้มละลายหรือยกเลิกล้มละลายไปเยอะมากแล้ว แต่ว่าเนี่ยค่ะพอมีคำถามเข้ามาในบางมุมเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่า ในประเด็นนี้เราเองก็ ตกหล่นยังไม่เคยทำคลิปมาดังนั้นก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่ถามกันเข้ามา ดังนั้นคำถามของท่านถือเป็นการแบ่งปันร่วมกันในช่องของเรานะคะเอาละค่ะก็คือเป็นอันที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าหลังจากที่ศาลมีคำสั่งพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดเนี่ย เงินของเราไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนหรือเงินในบัญชีต่างๆเนี่ยก็จะถูกอายัดโดยปกติเดี๋ยวนี้อาจจะถูกอายัดภายใน15วันหรือ1เดือนนะคะ ดังนั้นนับตั้งแต่พิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดเนี่ยกระบวนการที่เกิดขึ้นก็คือจะต้องมีการประกาศราชกิจจานุเบกษาซึ่งอาจจะประกาศหลังจากพิทักษ์ทรัพย์ประมาณ 3-5 เดือน รวมถึงเมื่อประกาศแล้วเจ้าหนี้ต้องยื่นคำขอรับชำระหนี้อีก2เดือนและเมื่อครบกำหนดในการยื่นคำขอรับชำระหนี้ก็ต้องมีนัดตรวจคำขอรับชำระหนี้เมื่อมีนัดตรวจคำขอรับชำระหนี้ก็ต้องมีนัดประชุมเจ้าหนี้ซึ่งในการประชุมเจ้าหนี้ในการพิจารณาว่าคำขอประนอมหนี้นั้นเจ้าหนี้จะเห็นชอบด้วยหรือไม่เนี่ยอาจจะมีการประชุม1ครั้ง2ครั้งหรือ3ครั้งและเมื่อที่ประชุมเจ้าหนี้มีมติเห็นชอบกับคำขอประนอมหนี้แล้วเนี่ยต้องรายงานต่อศาลเพื่อให้ศาลพิจารณาและมีคำสั่งเห็นชอบด้วยกับคำขอประนอมหนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นหมายความว่านับตั้งแต่พิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาดกระทั่งศาลมีคำสั่งเห็นชอบด้วยคำขอประนอมหนี้เนี่ยผลว่าก็กินเวลาไปประมาณอาจจะ8ถึง14 เดือนซึ่งแน่นอนว่าในช่วงดังกล่าวนี้ เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะกำหนดค่าเลี้ยงชีพให้กับเราดังนั้นเงินเดือนที่ได้รับเข้ามาเนี่ยอย่างเช่นสมมติว่าเงินเดือน 50,000 โดยเกณฑ์ปกติถ้า 70% สูงสุดที่เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์จะอนุมัติให้ได้ก็คืออยู่ที่ 35,000 นั่นหมายความว่าเงินเดือนละ 15,000 บาทเป็นเวลา8ถึง14 เดือนเนี่ยก็จะต้องถูกอายัดไว้อยู่ในบัญชีของ คดีนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 120,000 ถึง 210,000 บาทนะคะ สมมุติว่าในคำขอประนอมหนี้เราบอกว่าเราจะผ่อนสัก 5 ปี โดยที่เดือนแรกอาจจะผ่อนเดือนละ 20,000 บาท ปีที่ 2 ผ่อนเดือนละ 25,000 บาท และปีที่3สมมติเป็นขั้นบันไดไป ดังนั้นคำถามก็คือว่าสมมติว่าเงินเมื่อกี้เก็บไว้ได้อยู่ที่ประมาณ 200,000 บาท เมื่อศาลมีคำสั่งเห็นชอบกับคำขอประนอมหนี้แล้วเนี่ย เงินที่เก็บไว้รวบรวมไว้เนี่ย ลูกหนี้สามารถที่จะเบิกมาใช้จ่ายได้หรือไม่ เพราะลูกหนี้มีอำนาจในการจัดการทรัพย์สินแล้ว เนื่องจากว่าศาลมีคำสั่งเห็นชอบด้วยคำขอประนอมหนี้ คำตอบนะคะก็คือลูกหนี้ไม่สามารถที่จะขอเงินดังกล่าวนั้นเนี่ยเข้ามา เพื่อที่จะมาใช้สิทธิ์ในการบริหารจัดการด้วยตัวเองได้ เนื่องจากว่าเมื่อศาลมีคำสั่งเห็นชอบด้วยคำขอประนอมหนี้แล้วเนี่ยจะต้องมีการชำระค่าธรรมเนียมในส่วนนี้ด้วยนะคะ ซึ่งค่าธรรมเนียมนี่ผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ 2 หรือ 3% ก็จะใช้เงินในส่วนนี้ค่ะไปดำเนินการหักชำระ แล้วถ้ามีเงินเหลือเงินในส่วนนี้ถ้าเหลือมากพอสมควร ก็จะจัดสรรปันส่วนให้กับเจ้าหนี้ตามสิทธิ์ของเจ้าหนี้ที่ยื่นคำขอรับชำระหนี้มา แต่ถ้าเหลือยังไม่มาก หลังจากนั้นก็คือเมื่อเราส่งเงินเข้ามาในกองบังคับคดีในบัญชีนี้แล้วเนี่ย เมื่อได้จำนวนที่มากเพียงพอในระดับหนึ่งเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ก็จะนำเงินที่รวบรวมได้มาเนี่ยกับเงินเดือนเนี่ยจัดสรรเพื่อที่จะแบ่งปันให้กับเจ้าหนี้ในการที่จะชำระหนี้ต่อไป ซึ่งแน่นอนว่าบางคดีเนี่ยอย่างเช่นเมื่อกี้ยกตัวอย่างว่า ประมาณสมมุติว่าสัก 150,000 บาท แล้วในกรณีที่มีการค้ำกันหลายคน ที่เป็นข้าราชการที่เป็นค้ำกลุ่มเนี่ยบางคดีก็คือประมาณ 5 ถึง 7 คน ดังนั้นเนี่ยที่รวมไว้เนี่ยผลว่าบางครั้งเมื่อศาลมีคำสั่งเห็นชอบกับคำขอประนอมหนี้แล้วเนี่ยเงินกองกลางตรงนี้เป็นหลักล้านเลยนะคะ แต่ว่าอย่างไรเสียก็คือต้องจัดสรรเพื่อจะชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ เพราะเมื่อจัดสรรชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้ท้ายที่สุดแล้วหนี้ของเราก็จะลดลงด้วย จะทำให้เราไม่ไปหนักในตอนสุดท้ายที่ต้องชำระหนี้เป็นก้อนใหญ่นะคะ และที่สำคัญถ้าสมมุติว่า ถ้าศาลมีคำสั่งเห็นชอบกับคำขอประนอมหนี้แล้วลูกหนี้สามารถที่จะเบิกเงินส่วนนั้นมาใช้ได้คำถามก็คือถ้าสมมุติว่าเบิกเงินมาใช้แล้ว แล้วต่อมามีเหตุสะดุดหรือผิดพลาดประการใดทำให้ลูกหนี้ไม่สามารถที่จะผ่อนชำระหนี้ตามเงื่อนไขได้ เช่นถ้าตามเงื่อนไขบอกว่าช่วงปีแรกผ่อนเดือนละ 15,000 ดังนั้นถ้าผ่อนไปสักครึ่งปีนะคะก็ประมาณสัก 90,000 ปรากฏว่าลูกหนี้ไม่สามารถที่จะผ่อนได้ พอไม่สามารถจะผ่อนได้เนี่ยก็คือเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ต้องรายงานต่อศาลว่าลูกหนี้เนี่ย ผิดเงื่อนไขแห่งคำขอประนอมหนี้แล้วก็ขอให้ศาลมีคำพิพากษาให้เป็นบุคคลล้มละลาย ดังนั้นสมมุติว่าเมื่อกี้เราบอกว่าเงินที่เก็บไว้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 210,000 บาท ปรากฏว่าถ้าให้ลูกหนี้ไปทั้งหมด 210,000 บาท แล้วลูกหนี้มาผ่อนชำระหนี้ได้เพียงแค่ 6 เดือนคือ 90,000 แล้วเงินในส่วนนี้ก็คือ แน่นอนว่าคนเราเมื่อมีเงินก็มีเหตุจำเป็นต่อให้ไม่มีเงินก็มีเหตุจำเป็นในการใช้เงินนั้นถ้าเงินส่วนนี้ไม่เหลือแล้วก็จะทำให้ไม่เป็นคุณกับบรรดาเจ้าหนี้ที่ไม่ได้รับชำระหนี้ในส่วนนี้ซึ่งถามว่ากฎหมายได้บัญญัติไว้ชัดแจ้งไหมว่าเงินที่รวบรวมได้ในกองทรัพย์สิน ของลูกหนี้ระหว่างพิทักษ์ทรัพย์ก่อนที่ศาลจะมีคำสั่งเห็นชอบกับคำขอประนอมหนี้เนี่ยว่าทรัพย์สินในส่วนนี้เนี่ยจะต้อง คืนให้กับลูกหนี้หรือแบ่งปันให้กับเจ้าหนี้เนี่ยอันนี้กฎหมายไม่ได้ระบุชัดถึงข้อนี้ไว้แต่ในระเบียบปฏิบัติเนี่ยก็จะมีการดำเนินการกันแบบนี้นะคะก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับคำถามที่ทำให้ได้มีประเด็นที่ฝนเองก็ได้ไปค้นข้อกฎหมายหรือว่ารวมถึงการไปหารือกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เพื่อที่จะมาตอบคำถามนี้แล้วก็เป็นการแบ่งปันความรู้กันฝนเชื่อเหลือเกินว่าไม่มีใครหรอกที่อยากเป็นหนี้และเมื่อเป็นหนี้แล้วก็ไม่มีใครหรอกที่อยากผิดนัดและเมื่อผิดนัดแล้วเนี่ยไม่มีใครหรอกที่จะต้องการให้ตัวเองนั้นเนี่ยถูกยึดทรัพย์ หรือกลายเป็นบุคคลล้มละลายรวมถึงการที่จะถูกจำกัดถึงสิทธิต่างๆแต่ในเมื่อมันไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้มันก็ต้องเดินไปตามกระบวนการของกฎหมายที่ได้บัญญัติถึงทางออกไว้ดังนั้นถ้าท่านใดมีความกังวลว่าการถูกฟ้องเป็นคดีล้มละลายน่ากลัวไหมการเป็นบุคคลล้มละลายจะกระทบกับชีวิตมากน้อยแค่ไหนหรือว่าจะมีผลกระทบกับชีวิตในแง่ร้ายมากน้อยแค่ไหนเนี่ยฝนอยากที่จะให้ทุกๆท่านลองไปฟังคลิปเพราะว่าฝนก็เชื่อว่าคลิปของฝนเนี่ยมีในหลากหลายมุมมองกระบวนการตั้งแต่ต้น ที่ถูกฟ้องคดีกระทั่งปลดล้มละลายหรือยกเลิกล้มละลายและอย่างไรก็ตามถ้าท่านยังไม่สบายใจเนี่ยฝนแนะนำให้โทรปรึกษาหารือกับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์กรมบังคับคดีได้เลยนะคะเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ยินดีที่จะให้ความรู้ยินดีที่จะให้คำแนะนำ เพราะว่าในเรื่องของคดีล้มละลายเนี่ยไม่มีใครมีความรู้ในเรื่องของทั้งข้อกฎหมายและกระบวนการในการปฏิบัติดีเท่ากับเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ซึ่งท่านไม่ต้องเป็นกังวลนะคะท่านลองโทรไปหาเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์สามารถที่จะให้คำตอบแล้วก็สามารถที่จะให้คำแนะนำดีๆกับท่านได้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เป็นเพียงแค่คนกลางที่เข้ามาเพื่อบริหารจัดการทรัพย์สินเพื่อแบ่งปันให้กับทางเจ้าหนี้และดูแลลูกหนี้ตามที่กฎหมายกำหนดไม่ได้มาเพื่อที่จะฆ่าฟันหรือว่า มาบีบคั้นเอาอะไรจากลูกหนี้หรือว่าทำให้เราลำบากใจดังนั้นมีอะไรขอเพียงแค่คุณสื่อสารเล่าสอบถามตามความเป็นจริงได้และทุกอย่างก็จะคลี่คลายและท่านเองก็จะสบายใจด้วยเหมือนเดิมค่ะใครต้องการพูดคุยกับฝนก็สามารถที่แอดไลน์ที่ QR code หน้าปกคลิปได้ฝนเป็นคนตอบคำถามทุกคำถามเองค่ะ เป็นกำลังใจให้ค่ะสวัสดีค่ะ